บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านคลองบางไผ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ห้องน้ำหอมด้วยสมุนไพรใกล้ตัว
มีกลิ่นของอะไรคะ อ่า มีกลิ่นห้องน้ำกลิ่นห้องน้ำเกิดจากอะไร
สอง จุดประสงค์ในการสืบเสาะ หนึ่ง เพื่อกำจัดกลิ่นโดยใช้สมุนไพรที่ไม่เป็นอันตรายกับนักเรียน สอง เพื่อให้ห้องน้ำน่าใช้งานมากขึ้น สาม ขั้นตอนการทำกิจกรรม หนึ่ง นำสมุนไพรที่เตรียมไว้ในที่นี้ใช้ตะไคร้กับใบเตย มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สอง นำไปตากแดดให้แห้งประมาณหนึ่งชั่วโมง สาม ใส่ในถุงหอมทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน คำถามที่หนึ่ง หนึ่ง ขั้นตอนการทำกิจกรรม สำรวจบริเวณห้องน้ำ สอง หาความรู้จากหลายๆแหล่ง เช่น ห้องสมุด อินเทอร์เน็ต สอบถามครู สอบถามผู้ปกครอง เป็นต้น
หลังจากที่เราไปสำรวจห้องน้ำแล้วเป็นยังไงบ้างลูกห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นไหมคะ มีแล้วนักเรียนคิดว่าทำไมถึงมีกลิ่นเหม็น
มามาของ
เออพอนักเรียนเข้าห้องน้ำแล้วทำยังไงลูก อ่าไม่ราดน้ำนะคะ หลังจากที่เราปัสสาวะนะคะ หรืออุจจาระเสร็จเนี่ยนักเรียนอาจจะทำความสะอาดแต่ว่ามันยังมีสิ่งสกปรกอยู่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นขึ้น แล้วนักเรียนคิดว่ากลิ่นเหม็นเหล่านั้นสามารถทำให้มันหายได้ไหมคะ อ่า มีอะไรมาดับกลิ่นได้ได้ไหมลูก อ่า ได้ไหมไหนใครบอกว่าห้องน้ำสามารถดับกลิ่นได้ยกมือ อ่ามือลงไหนใครบอกว่าดับไม่ได้ โอเค
สาม เปรียบเทียบความแตกต่าง
อืมอันนี้กลิ่นมันใบเตยยังหอมอยู่เลยแต่กลิ่นตะไคร้ หอมน้อยลงเลย ใช่ใช่
สังเกตและบันทึกผล แบบบันทึกกิจกรรม สรุปและอภิปรายผล กลิ่นของสมุนไพรจากตะไคร้และใบเตย ปรากฏว่าประมาณ สามถึงห้า วัน กลิ่นของตะไคร้และใบเตยจะค่อยๆจางลงไป โดยกลิ่นของใบเตยยังคงกลิ่นหอมมากกว่า ดับกลิ่นได้ดีกว่า และนานกว่าตะไคร้